สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน 2565 วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับอันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมี หนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับอันนี้เป็นด้าน หลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกันย์นะครับดูดวงในเดือนเมษายน 2565 นะครับ เรื่องการงานได้ไพ่ราชาเหรียญนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายวัยกลางคน ชาวราศีกันจะโชคดีมากนะครับแสดงว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยจะสร้างรายได้ที่ดีทำให้ฐานะมั่นคงขึ้นมาทีเดียวแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะต้องอาศัยตัวช่วยเป็น ผู้ชายนะครับหรือเป็นหัวหน้างานผู้ชายที่ทำให้การงานสำเร็จลุล่วงนำรายได้มาสู่นะครับ การเงินได้ไพ่ High Priestess นะครับ จริงๆ High Priestess หมายถึงเรื่องการศึกษาหาความรู้บางอย่างนะครับเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสศึกษาหาความรู้เรื่องการลงทุน ต่อยอดนะครับเอาความรู้จากการเรียนมาใช้สร้างรายได้ในอนาคตนะครับ ความรักได้ไพ่ราชาถ้วยอันนี้อาจจะถูกโฉลกกับคุณผู้หญิงนะครับ อาจจะได้พบรักคนถูกใจเป็นผู้ชาย วัยกลางคนนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายวัยกลางคนราศีกันอยู่แล้วก็จะถูกโฉลกมีโชคดีเรื่องความรักนะครับ สุดท้าย อัศวินคทาเรื่อง สุขภาพนะครับจริงๆอัศวินคทามักจะให้อิทธิพลเรื่องการเดินทางมากกว่าเพราะฉะนั้นคือ ในการเดินทางไปไกลๆหรือที่ต่างถิ่นก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพไปด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปของชาวราศีกันเพียงเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีกันโชคดีถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ